ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NobleCast เกม Northgard นะครับ วันนี้มาเล่นห้องธรรมดา 4v4 นะครับ เนื่องจากว่า ห้อง rank เราหาห้องช้าไป ก็เลยแบบเอาห้องธรรมดาก็ได้ แล้วก็ได้เล่นมา วันนี้ผมก็มาเล่น Clan Boar นะครับ หมูป่า เพราะว่ามีใน quest พอดีนะครับ เล่นเก็บ Expedition ไปงั้นแหละ ต่อให้ไม่ได้ใช้ก็เก็บไป นะ เล่นทำไปเรื่อยๆ พอมีอะไรมาใหม่ก็จะได้ซื้อให้หมด นะ เป็น skin ไป อ้าว อะไรเนี่ย waiting for player นะครับ มันติดอันนี้ไม่เป็นไร กดปุ๊บ แล้วก็กดย้อนคืน ให้มันหาย โอเค หายแล้ว ประมาณนี้ I better need than you Why you use เลย enough ใช้เลอแทนก็ได้ มาฆ่ามันทำไมเหรอ เหลือมาให้เราตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแมวจะเคลียร์เราหมด มาป่า เอาให้หมดเลย ทีนี้หมาก็จะไม่เข้าบ้านเราครับ โอเค มานี่ก่อนเลยตัวหนึ่ง แค่นี้มันยึดโซนเราได้ค่า max population นะครับ จะได้ไม่ต้องสร้างบ้าน ตอนนี้เราก็โฟกัสไปที่การเก็บ อาหาร แล้วก็สเกลขอบบ้านไว้ก่อน โอเค แล้วก็สเกลทางไว้ เดี๋ยวให้ลิ้นมาเคลียร์นะครับ เราก็ช่วย สเกลพอประมาณ ไม่ต้องสเกลเปิดนะครับ เพราะเรามีเลเวน เขาเปิดเขาได้รอ เราไม่ได้รอ เถียงอะไรกันวันนั้น โอ้ยอย่าเถียงกันสู เดี๋ยวมันจะแพ้ Keep you อย่าเถียงกัน fuck you man ใช้ไปเถอะ จะได้ค่าความสุขเยอะๆด้วยนะครับ ไม่ใช่อะไร สเกล 90% for Raven นะครับ ไม่ต้องสเกลเปิด แค่นี้แล้วก็ถอย จะได้โฟกัสไปที่การเก็บอาหาร ทีนี้เรารอไอ้นี่ปุ๊บ เราก็จะเริ่มสร้างหลายๆอย่าง โอ้โห โคตรไว ทางนั้นปล่อยสเกลกี่ตัว สเกล2 โอ้ ไม่ทันเขาหรอกครับ ถ้าสเกล2 เดี๋ยวนี้เลเวนต้องปล่อยสเกล4นะครับ มา โอเค แมวมาแล้ว อ่ะ เปิดไปเลยก็ได้ เพราะยังไงมันก็กว้างอยู่ ไม่มีป่า เก็บข้างบนแล้วกัน เผื่อโดนเลนนะครับ ไม่ใช่อะไร ส่วนอาหารเราก็มาตรงนี้ Relic ต่อ อันนี้ให้เขาสเกลเองนะครับ โอ้ย เคลียร์ตัวเองแล้ว เสียหายเลย อ๋อ เขารีบเอาแกะ สั่งเยอะๆเลย เราต้องเก็บอาหารรัวๆไปก่อน โอ้ชิต ป่าอยู่นี่ เก็บอาหารไป อาหารบวก8มีแต่ Special Population ทั้งนั้น ไม่มี Villager เลย เร่งไปเยอะๆครับ เดี๋ยวเราจะเร่งรอเก็บเอาข้างล่างนี้ให้ทัน ไม่มีรออันที่2เช้าจะเล่นไอ้ ท่าเรือเลยดีไหมเนี่ย เร่งรอไปเลยดีไหมวะ หรือว่าจะเอา mender มันเร่งรอไม่ได้อะ ถ้ามันไม่มีรออันที่2ชา neutral Faction ก็ยังมองไม่เห็น เทรดไม่ได้ โห เสียงนั่นน่ะ เดี๋ยวให้ก็ได้ เฮ้ย ไม่ได้ดังใจเลย ทำลายโลสเกลไปแล้วเลย ถ้าเล่นเรือความสุขเราจะต่ำนะครับ ไม่ใช่อะไร อ่ะ เพื่อให้ได้รอไว้ๆ เอาเถอะ ความสุขเดี๋ยวใช้ไอ้นี่เอา บิวรี่นะครับ เดี๋ยวรอสเกลหน้าบ้านตรงนี้เฮ้ย ไม้ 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 เออว่ะ ลืมเลย ต้อง stop scouting เสียทิ้งเลยเนี่ย โอเค ทรัพยากรเราเหลือเยอะอยู่ ถือว่าเซฟได้เยอะ นี่ก็นี่เลย ต้องตีเก็บจุนจาก่อน โอ้ บาร์เตอริง สายเรือนี่แหละ เร่งรอไป เก็บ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  หินอยู่นี่ โอเค โอเค จาก6เป็น8ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ของเราเทรดกับเพื่อนไม่ได้นะครับ ฉะนั้นใช้เรือไปก็ได้ เผื่อแบบ โดนเคลียร์ Neutral Faction หมด เดี๋ยวจะหาทางไปไม่ได้ซะ 30 เดี๋ยวรอเปิดตัวนี้ก่อน ถ้าเป็นสัตว์ป่าเราอาจจะยึด ไอ้ non villager product ไอ้ต้องรีบสร้างบลูเบอรี่นะครับ ค่าความสุข เหลือน้อยแล้ว ยังสเกลแค่สองตัวเหมือนเดิม แล้วก็เน้นสเกลทางเรือซะงั้น ก็แล้วแต่ มาแล้ว เจอมาแล้วหนึ่ง เอาให้เลย ไปเอาให้เต็มสูบ ฝั่งนั้นมีกวางหรือเปล่า ทำไมไวจังเลย ตัว Handiwork นะครับ Building เราที่ไม่ได้อัปเกรดนะครับ มันจะ สร้าง Production เพิ่มขึ้น 15% แล้วก็ลด Upkeep 10% นะครับ ค่อนข้างโอเคเดี๋ยวก็เลยเร่งมานี่แหละ เดี๋ยวค่อยเอาหินมาอัปเกรดบ้านกับ ไอตัวหลักๆที่แบบเราต้องเร่งจริงๆนะครับ โอ้30แล้ว ไวจัด ห่อห่อ ส่งสเกลยืนเลย น่าจะรีบ ไม่มาสเกลหน้าบ้านเลยเว้ย เอาอันนี้ดีไหมเนี่ย แมวต้องใช้ สวอมเป็นเรา เองก็ได้ เราไม่โดนตัวไหนเข้าเลย ดีจัด ต่อไปก็ Forest Swamp มี Swamp 1 Forest ยังไม่เอา งั้นอย่าพึ่งแล้วกัน Colonize มา ไปทางเรือต้องไปให้สุดนะครับ ตัดสินใจแล้วไปให้สุด สเกลน้อยจัด แล้วจะกดจี้บ่อยๆทำไมเนี่ยมันหู ไอ้ยา หมูป่าทางนู้นเก็บจุนจาไวมากเลย ผมช้าเอง ผมคิดได้ทีหลัง ความสุขพุ่งๆไปเลย นี่แหละหมูป่าของที่เราต้องการไว้อันนึง Prepare Protect ฝั่งเรามีตัวกันได้ไหมเนี่ย มี support มีสเกล จะกลายเป็นผมซะแล้ววะ เหล็กอันต่อไปก็มีอยู่ ไม่เป็นไร รอไว้อยู่ เดี๋ยวถ้าได้รอมาก็เอาไปลงตรงนั้นแทน โอ้ โอ้ มันฆ่าโบ๊ทผมทิ้ง โอ้ว่าจะเอาไปช่วยสู้ซะหน่อย ช่างมันเถอะถ้างั้นนะ แย่แย่แย่จริงๆให้ตายเถอะ เฮ้ยเดี๋ยว ต้องเตรียมเงินกับทหารไว้ก่อนครับเผื่อมันเข้าอีกามาแล้วเรายุ่งเลยเนี่ย เลยอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ย แย่งกันกดฟรีแล้วทีนี้ เอาให้มันครบ Wanted ยึดโซนเอาเฟรมดีกว่า ไม้อันเดียวท่าจะไม่พอซะละ เดี๋ยวเราเทคเองก็ได้ครับ ถ้าไม่มีใครเอา ฝั่งเราไม่ตี Relic เหรอ นี่ skill tame นะครับ มากันบ้านกัน โอเค รอเอาอันนี้เรามาสร้างไอ้ Altar of the King อ้าวหมานับเป็นทหารวอลแบนด้วยเหรอ เลทหาอาหารแน่นอนครับแนวนี้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตาย จะได้สร้างบ้านทหารถูกลง มีใครไปกันไหมนั่น กันช่วยเพื่อน โอเค อ้าว Feast in Winter Are you mad บ้าเปล่า โอ้ เกือบตาย ต้องเตรียมทหารแล้ว Lot of them. โอเค ทรัพยากรเราเริ่มเยอะแล้ว แต่ต้องเร่งเงินมากกว่านี้หน่อย ฆ่าได้จริงๆด้วย มันมาแล้วมัน300กว่าแล้ว ให้ไป700เลยเหรอ โอเคกำลังไปเพื่อนใจเย็นดิ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้2ต่อเท่าไหร่เนี่ย2ต่อ4สู้ได้ก็บาแล้วถอยเลยถอยเลย โอ้โหโคตรเยอะ2ต่อ4เห็นไหมมันออกเลยมันรู้ว่าทางเดียวรู้เรื่องเลย โอ้ย2ต่อ4มันจะไปสู้ได้ยังไงนาย จู่ๆนายก็รีบซะอย่างนั้นน่ะอะไรเนี่ย GG bro เฮ้ยอุตส่าห์ ไปแบบเรียบๆนิ่มๆได้ แตกหมดเลย อีกาเราไม่ได้เรื่องเลยให้ตายสิ ครับโดนกดอยู่ฝ่ายเดียวเลย มากี่ตัวโอ้เกือบ30เนี่ย26ตัว เกือบ30เลย ถ่วงเวลากันบ้านอย่างเดียวพอรู้แล้วแพ้แล้วเนี่ย แกะเราก็ ไหนดูเงินสิ120โอ้ยตายเลยพี่น้องครับ ยอมกดแพ้ดีๆเลยได้ไหมเนี่ย เสียเวลาว่ะ No นะฮะ ไม่ไหว เพราะว่า ทีมเราไม่โอเคเลย อีกาโดนยับ แกก็ ไม่บริหารเงินเลยอ่ะ มีที่หาเงินอันเดียวเนี่ยเหรอ แถมไม่อัปเกรดด้วย โอ้ย นายทำอะไรลงไปเนี่ยแก จีจีนะครับ ก็คือความแตกต่างระหว่างสองฝั่งมันรุนแรงเกินไปเท่านั้นเองเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากก็จะประมาณนี้แหละครับ การเล่นหมูป่าฝั่งนี้ก็รอบนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่าไป เฟรม 500 ค่อนข้าง โอเคอยู่ 802 ได้ ออกเกตจนจ้าช้าไปหน่อย แต่ก็ยังได้ อะไรนะ ทรัพยากรที่ดียึดโซนได้ไวนะครับ เนื่องจากว่าการเริ่มต้นได้ดีเนาะ มันเล่นค่อนข้างง่ายอยู่แล้วหมูป่านะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เล่นแคนหมูป่าในเวอร์ชันโทรศัพท์ patch มันยังไม่ถึงability tame นะครับ skill นั้นยังไม่มีก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะถึงนะครับ เพราะว่าเห็นแคนล่าสุดน่าจะเป็น หนูหรืออีเกิลนี่แหละ แต่ว่าแสดงว่าใกล้แล้วล่ะนะครับ โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย